Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life.
เจ้าเป็นใคร คืนนี้ข้าขอชำระหนี้แค้นทั้งหมดกับเจ้า ข้าจะส่งเจ้าไปหาเหล่าพี่น้องของข้า ข้าไม่เห็นจะเข้าใจในสิ่งที่เจ้าพูด เจ้า ใครกันที่สามารถจัดการร่างอสูรคลั่งได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ลูลูงั้นเหรอ แล้วคนข้างๆเธอ หมาเฟยปัตตภีขั้นเก้า เร็วมากนั่นคือวิชาการต่อสู้ด้วยอาวุธงั้นเหรอ ระดับขั้นพลัง ระดับสีเหลือง ระดับสีดำ ระดับปัตตภี ระดับสวรรค์ ดินแดนรกร้าง ระดับนภาธมิน ระดับจันทราสีเงิน ระดับดาราสวรรค์ ระดับไร้ขอบเขต และระดับหนึ่งเดียว ลูลูไปเรียกยามมาจับโจรไป
ค่ะ
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า อ่า ข้าไม่ได้เป็นอะไรแล้วท่าน เยี่ยมมากหากเจ้าเป็นอะไรไป ลูลูจะตำหนิข้า เพราะเจ้าเป็นคนที่เธอชอบ อ่า
ท่านพ่อหัวหน้า
แม่สาวน้อยของข้า แม้ตอนเจ้าโกรธเจ้าก็ยังน่ารักอยู่เลย
หัวหน้าท่านพ่อ
ข้าเป็นหัวหน้าสมาคมทหารรับจ้างทะเลทราย และก็เป็นพ่อของลูลู ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย ข้าเกือบทำให้เจ้าต้องมาพัวพันซะแล้ว ชายคนนั้นบอกว่าต้องการมาล้างแค้น เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอครับ ก่อนหน้านี้ข้าได้ส่งสหายทั้งหมดของเขาเข้าคุก คาดว่าเขาต้องการที่จะล้างแค้น แต่ว่าการที่ส่งพวกเขาไปยังคุก ถือว่ายังน้อยไป เกิดสิ่งใดขึ้นอย่างนั้นหรอ
ชื่อหยุดถามได้แล้วเทียนหลาน
ไม่เป็นไรหรอก เทียนหลานจะมาเป็นสมาชิกชั่วคราวของเรา ดังนั้นให้เขารู้จึงไม่เป็นไร
ท่านพ่อ
เมืองที่พวกเราอาศัยอยู่อยู่ทางทิศเหนือของที่นี่เป็นสถานที่ที่เรียกว่าทะเลทรายทอดยาว มันเป็นสถานที่ที่พวกเราสามารถรับค่าจ้างได้มากที่สุด กระดูกและคอที่พบในทะเลทราย หรือแม้แต่หนังของสัตว์อสูรก็ยังสามารถแลกเป็นเงินจำนวนมาก แต่จะพูดแล้วสภาพอากาศที่เลวร้ายของทะเลทรายและเหล่าสัตว์อสูรที่ดุร้ายมันจึงเป็นสถานที่ที่อันตราย ชานาบาคือโจรมืออาชีพที่ชำนาญในการปล้นและการฆ่าทำลาย พวกเขาฆ่าสมาชิกของพวกเราในภารกิจสุดท้าย หลังจากที่เขาสร้างบาดแผลให้กับข้า เขาก็หนีไปพร้อมกับจับพวกของเราไปด้วย ข้าไม่คิดว่าเขาจะแอบเข้ามาเข้าร่วมกองกำลังทหารรับจ้างของเรา แต่โชคดีที่ข้าตรวจพบตัวของเขาได้ทัน ข้ารู้ว่าพวกท่านเสียใจ คนคนนั้นอันตราย ถ้าพอไม่ใช่เจ้าเข้ามาช่วยเหลือลูลูลูกสาวที่ข้ารักที่สุดข้าอาจจะไม่ได้พบลูกสาวของข้าอีกเลย อ่าไม่เป็นไรครับ พวกเขา
เทียนหลานคืนนี้ฝันดีนะ พรุ่งนี้พวกเราจะมารวมกันที่หน้าประตูเมืองนะ
อ่าเข้าใจแล้ว ทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวข้าและมารวมตัวกันณที่แห่งนี้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนักข้าจะไม่ถามคำถามที่เกี่ยวกับอดีตของพวกเจ้าสิ่งที่ข้ารู้ตอนนี้คือพวกเจ้าทุกคนเป็นพี่น้องกันและจะใช้ชีวิตและตายไปพร้อมกันไม่ว่าภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ข้าก็จะจ่ายรางวัลให้กับพวกเจ้าให้สมกับที่พวกเจ้าสมควรที่จะได้รับมัน
หัวหน้าคนนี้ใจดีจังนะ ตราบใดที่ข้าได้เงินแล้วก็
หากมีอันตรายใดจะเกิดขึ้นข้าจะยืนต่อหน้าพวกเจ้าและหากใครต้องการจะนำศพของพวกเจ้าไปเขาจะต้องข้ามศพข้าไปก่อน
หัวหน้าจงเจริญ เราจะเชื่อในตัวของท่านหัวหน้า
ดูเหมือนว่าทุกคนจะรักและเชื่อในตัวของหัวหน้าหมาเฟย
เทียนหลาน นี่คือเมล็ดยาวาลี ในทะเลทรายมันจะแห้งแล้งและไม่มีน้ำ หากเจ้ากินมัน เจ้าจะไม่ต้องดื่มน้ำได้อีกประมาณสามวัน
อ่าขอบคุณ
ข้าต้องมอบมันให้กับคนอื่นๆเช่นกัน
หากเป็นแต่ก่อนข้าคงจะต้องซื้อมันด้วยเงินของตนเองสมาคมทหารรับจ้างทะเลทรายใจดีเหลือเกิน ลูลูไม่เพียงที่จะสวยงามเท่านั้นแต่เธอยังใจดีอีกด้วยหากเธอกับข้า พี่น้องทุกคนเราคงต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทาง
ข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าเช่าแมวน้ำทะเลทรายเพื่อให้เราออกเดินทาง จริงเหรอข้าเคยขี่แต่อูฐเท่านั้น
แมวน้ำทะเลทราย
ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นมันใกล้ๆขนาดนี้ หัวหน้าสุดยอดสุดๆไปเลย
แมวน้ำทะเลทรายสัตว์ขนส่งขนาดใหญ่ แท้สุดๆไปเลยเทียนหลานเจ้ามาโดยสารห้องเดียวกับพวกเราสิ อะครับ
เย้ พวกเราจะได้นั่งห้องโดยสารเดียวกันด้วยละ
สาวน้อยของข้ากลายเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วสินะ
ท่านพ่อ ท่านพูดอะไรออกมากัน
ดูเหมือนว่าดอกไม้กำลังผลิบานในหัวใจของฉันจริงๆแล้วสินะ